ไปครับเดินต่อครับเดอะค็อปกับเพชรศักดา
จะเข้า
วงในครับจับได้ตีเข่าขวาไปโต้พยายามโต้คืนครับเพชรศักดา พยายามลุยที่ในแล้วนะครับแต่โดนล็อกอยู่ครับแทงซ้ายอ้าวแทงขึ้นเหมือนกันแล้วครับเดอะค็อป
เดอะค็อปก็วงในก็สู้นะครับไม่มีถอดเบียดเข้าไปนี่นะครับหมัดมาแล้วเรียบ้ร้อย
โอ้เอาเอาโอ ย โอ
หล่นไป้แล้วนะครับ
ย ไปเลยครับศอกเดียวปากเจอแล้วครับเลือดทะลักแล้ว
นี่แหละครับ
โอ้โห
เต็มคาราเบลเหมือนกันนะครับเพราะหมัดนี่แรง
โอ้โห
เบี ยดเข้าไป
เอา ดูครับนาทีวิกฤต
พยายามจะเร่งต่อยหมัดดูว่าเพชรศักดาก็พยายามจะบวกเหมือนกันครับ
เอาดูครับพยายามล็อกไว้ก่อนเพชรศักดา ฝืนไม่ฝืนครับล็อกไว้ก่อนตอนนี้โอ้โหแต่ว่าเลือดนี่ทะลักเลยครับบางทีปากฉีกไปแล้วครับ
โอ้โหศอกนี้ทำเอาผู้โดยสารนี่ยูเทิร์นกลับไม่ทันเลยครับ
โอ้ยสับคืนสับคืน
พยายามศอกคืนเหมือนกันแล้วครับจะเรียกนับคืนครับ
สับคืน
จะเรียกนับคืนครับเพชรศักดาวงในแทงขวาโต้คืนด้วยเข่า
เอาดูครับยังไม่หยุดยังไม่ยอมเพชรศักดาแม่เสียนับไปแล้วครับนี่ครับ เสียโอร้อยเอกครับบอกให้สับศอกเอาคืนครับเอาลุยต่อเพชรศักดา
เริ่มจะโมโหนะครับเบียดเข้าไปต่อยหมัดฟันศอกแลกแบบใครดีใครอยู่แล้วนะครับทั้งคู่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับเพราะเพชรศักดานั้นก็หนักทุกลูกเหมือนกันเอาแทงเข้าไปพอจับได้แทงเข้าไปเดอะค็อปจำได้จะหยุดโดนศอกเข้าไปเอาแล้วครับ
สับศอกสับศอก เอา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 
แบบนี้ อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้อย่างที่บอกครับ
ยังฮึดยังสู้ครับ โยกหน้าเข้าหาเลยครับเพชรศักดาชักจะบ้าแล้วครับโดนศอกมาก่อนครับดักเอาไว้ศอกของเดอะค็อป วงในพยายามบิดพยายามเทครับแล้วแหมไม่ล้มสับเอาเลยครับดูครับศอกงัดสับเข้าไปอีกทีนึงครับงัดที่ใบหน้าครับ
โอ้บวกกันเข้าไปเอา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 
สับคืนเหมือนกันเพชรศักดาสับอีกทีนึงเอา เดือดแล้วครับ
ไม่ใครก็ใครแล้วแบบนี้อ้าวศอกซ้ายมาครับเพชรศักดา ยังไงเดอะค็อปอย่าแผ่วนะ
เรียกว่ายืนเบียดกันยืนแลกกันแบบนี้เลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกขยับเข้าไปจังหวะการล็อกโอ้โหโดนเหมือนกันไม่ใช่ไม่โดนนะครับเดอะค็อป
โอ้โห
เรียกว่าเพชรศักดานั้นก็มีศอกนี่คอยบวกคอยสับเข้าใส่โดนนับไปต้องเอาคืนแล้วนะครับเร่งเกมเดินเปิดเกมเบียดเข้าไปโดนศอกอีกแล้วโอ้โหแม่นกว่าแล้วครับเดอะค็อป
โอ้ศอก สับศอกเอาบวกศอกเข้าไปเอาดู ยังไม่จบเกมครับขวางหน้าได้เพชรศักดาแต่ว่าแม่จังหวะสับไม่มีกรรมการแยก
เดินลุยครับเพชรศักดาครับ แหมเลือดออกปากไปด้วยถีบไว้ก่อนเดอะค็อปต่อยหมัดไม่โดนแทงเข่าขวามา แทงเข่าซ้ายโต้คืนด้วยเข่าซ้ายครับ
เอา เอาเอา โอ้โห ไม่ออกหน้าไหนเนี่ยเดอะค็อปได้นับตุนไว้ก็จริงแต่ว่ารูปเกมแบบนี้ครับแม่กำหนดไม่ได้แล้วครับว่าใครจะได้ชูมือ
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับ เพชรศักดานั้นโดนนับเข้าไปก็พยายามจะเร่งเกมทั้งหมัดทั้งศอกเดินขยับเข้าไปมีศอกมาอีกแล้วเดอะค็อปก็มีคอยบวกเหมือนกันและแลกกันแบบนี้
โอ้ เอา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 ยังโอ้โห
ใครจะพลาดโดนของใครโอ้โห เราใจจริงๆ
จะเอาคืนแล้วครับรีบเอาลุยเลยครับแม่ไม่ต้องรอสับมือครับพอเก๊กปุ๊บลุยทันทีแข้งซ้ายมาหมัดมาแล้วครับเอาแม่ไว้ใจไม่ได้นะครับแบบนี้เดอะค็อป ต้องเหนียวให้ต้องรับให้เหนียวครับดูครับแต่ว่าเพชรศักดานี่มาแรงเหลือเกิน
เอาละครับเริ่มจะทิ่มลำตัวต่อยหน้าเบียดเข้าไปเดอะค็อปอย่ายุบอย่าย่นนะครับโอ้ยจังหวะนี้ไปหมุนเสียรูปเสียทรงไปหน่อยแล้วครับเพชรศักดา
พยายามลุยแล้วครับต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวครับส่วนเดอะค็อปแหมผลักออกไปก่อนแข้งขวา ถีบเอาไว้ครับแข้งซ้ายโอ้โหหมัดมาน่ากลัวเหลือเกินครับเพชรศักดา
โอ้ อย่าครับขอให้โดนครับเพชรศักดาคิดในใจครับเดินเข้าไปนี่จะโดนเดอะค็อปเล่นงานอะไรไม่รู้ครับโอ้แต่ว่าดอกนี้ครับมา หมุนดันเข้าเชือกทะลุออกไปนอกเวทีนู่นเลยครับเลย
โอ้โหเรียกว่าแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นแล้วนะครับ
อ้าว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  อ้าว แม่ ลื่นเหรอ หวาดเสียวเลยแบบนี้
ลื่นแล้วก็โดนฟรีคิกไปอีกแล้วนะครับเดอะค็อป โอ้โหเสียงเชียร์กระหึ่มเวทีนะครับตอนนี้เพชรศักดาเดิน
อ้าว
ชนเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำใน
โอ้โอ้โอ้
เดอะค็อปเอาแล้วครับอย่ายุบอย่าย่นนะครับเพชรศักดาเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับช่วงนี้
ดูครับลุยตีเข้าไปตีเข้าไปมา ต้องหมัดต้องศอกแล้วครับนาทีนี้ครับเพราะว่าโดนนับไปครับเหลือบมองเวลายังมีครับเพชรศักดาลุยต่อ
ลุยเข้าไปครับลุยเข้าไปครับ แข้งซ้ายหมัดซ้ายโต้
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห โอ้โห ไม่ง่ายนะครับเดอะค็อปแม้ว่าจะได้นับไว้ก่อนแล้วนะครับแต่ว่าดูครับเพชรศักดายกนี้แรงจริงๆเลย
เรียกว่าเบียดไปเรื่อยนะครับแล้วก็เสียงเชียร์นี้ลั่นเวทีโอ้โหสับศอกแล้วก็ปล้ำในทำได้สวยๆชุดๆใหญ่ๆนี่เป็นเรื่องเลยนะครับ
โอ้
หรือว่าเดอะค็อปจะไปตั้งรับไม่ได้ต้องขยันออกอาวุธต้องโต้ด้วยเพชรศักดาได้ขยันแล้วครับนี่นะครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ดูนะครับวงใน เสียหลักหมุนไปหน่อยแต่ว่ากดคอลงมาตีเลยครับ
เดินต่อลุยต่อครับ เพชรศักดา แทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้าย
ไอ้
แทงซ้าย ตีเข่าขวาครับเดอะค็อปพยายามโต้แล้วนี่พยายามหักลงมาครับเพชรศักดา
โอ้โหไฟนี้นี่เพชรศักดาแสดงให้เห็นครับว่าเขาไม่ยอมครับดูครับแม่ ขณะที่เดอะค็อปเองครับพยายามจะคุมเกมครับตอนนี้ก็ยังถือว่ายังอยู่ในแผนของเขาแหละครับอาจจะพลาดโดนบ้างวืดวาดบ้างแต่ว่าดูครับยังคุมเกมไว้ได้อยู่แล้วแต่ว่าเพชรศักดายังไม่หยุดยังไม่ยอมครับตรงนี้เหลืออีก10 กว่าวินาทีในยกนี้
ยามโต้อยู่ตลอดเหมือนกันนะครับไม่ยอมเพราะว่าได้นับค้ำไว้ด้วยเพชรศักดาแรงขึ้นไปกระโดดเข้าไปปล้ำในแต่ว่าเดอะค็อปต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับทีมงานบอกให้ต่อยหมัดฟันศอกนี่แหละครับ
โอ้ อ้าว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 
มาเอา
200,000อยู่ในใจค่าตัวไม่ต้องเอาก็ได้ถ้าพลิกเกมนี้ได้ครับเพชรศักดาแม่รอตารอใจเหลือเกิน 200,000 บาท
ยกที่แล้วก็ทำได้ดีเลยนะครับยกนี้เปิดหัวมาต้นยก5นี่พยายามเนี่ยครับเดินต่อยหมัดเลยครับ200,000ท่องไว้ในใจครับเพชรศักดาแต่ว่าเดอะค็อปเนี่ยครับพยายามดักเอาไว้พยายามศอกเอาไว้ครับจิ้มขวามาครับเพชรศักดา
จิ้มเข้าไปเอา
ต้องฉายชุดใหญ่ๆให้เห็นนะครับต้องมีนับหรือเปล่านะครับจะทันหรือไม่ทันแล้วก็พยายามจะเบียดอยู่
จิ้มท้อง
ถือว่าสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีนี่นะครับมาแล้วครับมาเป็นชุดเดอะค็อปจะพลาดไม่ได้เลยนะครับโอ้ต้องล็อกเอาไว้ก่อน
เอา โอ้โห แม่
หรือว่าไม่ประมาทเหมือนกันแล้วครับ
โดนนับยังไงครับให้ท่านต่อหัวใจจะวายครับนี่แหละครับเพชรศักดาครับเอาลุยเข้าไปยังมีโอกาสยังมีเวลาครับ อาชีพ 200,000 บาทโอ้ยต่อยเข้านะครับแต่ว่ามันไม่ต่อเนื่องครับบางที
เดอะค็อปบอกว่าพอแล้วครับพอแล้วพี่
ไม่พอไม่พอ
แต่พี่นี่ไม่พอแล้วครับพี่200,000 บาทไม่ได้หาง่ายๆมาแล้วครับศอก
พี่ยังอยากได้ 200,000 เอาสับศอกเอา
แล้วโอ้โห
ว่า
จะเข้าจุดโฟกัสนี่เป็นเรื่องเลยนะครับแล้วก็ยังเดินตลอดเวลายังเหลืออีก1 นาทีครึ่งกว่าๆเลยนะครับให้เพชรศักดานี่ได้ลุ้นได้เชียร์ทิ้งทั้งตัวเหมือนกันหมัดเอาเบียดเข้าไปเดอะค็อปขยับหลอก
เสียบ
ยังได้ลุ้นตลอดเลยครับเพชรศักดายังไม่ยอม เดินเข้าหาครับ แล้วก็เนี่ยครับดูช้าไปแล้วครับ
โอ้ยโดนบวกศอกตอนนี้
อ้าว อีกคนต่อยหมัดอีกคนศอกงัดมาเลยครับ
หยุดเลยหรือเปล่ายังไม่ยอมครับแม่ 200,000 นี่มันค้ำละมึงดี ใครๆก็อยากได้ครับแต่ว่ามันก็ต้องแลกด้วยผลงานแล้วก็ลุยเข้าไปต่อเพชรศักดาเชื่อว่าหลายคนก็เอาใจช่วยครับแม่ชกแบบนี้สู้แบบนี้ครับ
สู้ดีเหลือเกินแล้วครับเพชรศักดาครับพยายามแหมขอแตะนวมสงบศึกครับแต่ว่าเพชรศักดาไม่เอาด้วย
มาถึงชั่วโมงนี้นี่ปีกองเชิดแล้วนะครับยกสุดท้ายช่วงโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายนะครับของมวยคู่เอกนำรายการในช่วงที่2เพชรศักดาไปพลาดโดนนับก่อนน่าเสียดายนะครับแต่ว่าพยายามจะเร่งสู้อย่างสมศักดิ์ศรีเดอะค็อปชกในเกมตั้งรับขยับหลอกนะครับออกซ้ายทีขวาทีไม่เป็นเป้านิ่งพอเข้าไหนก็ล็อกเอาไว้เลยเพชรศักดานั้นมียาฉีด200,000ก็พยายามจะฮึดนะครับมีหมัดมีศอกครับ
เอาอีกหรือเปล่าครับ เดินเข้าไปเหมือนว่าจะขออีกหน่อยแล้วกันครับ ต่อยหมัดนี้เดอะค็อปก็มา เฉยๆซะแล้วครับ
โอ้โห
สับเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ ไม่โดน ติดท่อนแขนของเดอะค็อปครับ
ถือว่าสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีแหละครับ ทางด้านของเพชรศักดาบวนสุรินทร์หรือว่า789ไทเกอร์ครับนักชกวัย 20 ปีจากสุรินทร์ครับ เกมจบลงไปแล้วครับคู่เอกนำรายการในช่วงที่ 2 ศึกมวยมันวันศุกร์ครับ เดอะค็อปไฟเตอร์มวยไทยครับ 18 ปีจากชุมพรครับ กำลังจะได้รับการชูมือแล้วครับได้นับคำไว้ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คุมเกมไว้ทั้งหมดกรรมการรวบรวมใบคะแนนครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วครับจากตรงนี้ ลานไปที่มุมแดงครับเดอะค็อปไฟเตอร์มวยไทยครับ นักชกวัย 18 ปีจากชุมพรเอาชนะคะแนนเพชรศักดา 789 ไทเกอร์ไปแบบสนุกมี